ต่อไปกองที่สองหมู่ที่หนึ่งยกมือขึ้นกองที่สองหมู่หนึ่งอยู่ไหนอ่าครูวรากรนะครับ ต่อไปกองสองหมู่สองครูเกรียงไกรครูแบงค์นะฮะ ต่อไปหมู่สามกองสาม
ไหนยังไหนยัง ไหนนี่
เพิ่นพาไปจังไดนะ พาไปจังได พาสองที่เนี่ย
ไปยังไงกะ ไปไป
เฮาอ่ะ
สี่สี่
อ้าวทุกคนได้ยังครับทุกคนได้ยัง
จะไปคนเดียวเลย
อ้าวเนี่ย ดูไหมผมดูนะ ลูกหมูลูกหมูไม่ช่วยเลยอ่ะลูกหมูนั่งดูอย่างเดียวเลย ดูถ้ามีตัวที่ใส่อันนั้นได้ หมวกมันโดน อ้าวไหนยัง ต่อไปอ่ะไหนดูซิดูซิ ให้ดู นะครับอ้าวบุรุษหนุ่มสองคนนะครับ ดูนะครับอ่าโอเคครับเลยดูหัวเสือ เอานิ้วขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ตรงยาง ใครบวกใครไม่มีหัวเสือก็คือ นะ หมวกไม่มีหัวเสือ
ซ้ายหัน ขวาหัน ต่อไปนะครับเป็นกลับหลังหันกลับหลังหันนะครับถ้าผมบอกว่ากลับหลังหันให้ไปทางด้านขวานะครับ กลับหลังหัน
นี่นี่เป็นมุกมุก
กลับหลังหัน โอเคครับผม ต่อไปตามเรียกพักนะครับเป็นสัญญาณมือนะครับ ถ้าครูสั่งนะครับเรียก เป็นเขาเรียกว่าแถวตอนลึกนะครับจะครูจะให้สัญญาณมือแบบนี้นะครับก็เข้าแถวตามแบบที่เรานั่งกันเลย แต่ละในหมู่นะครับแต่ละหมู่ยกเว้นคนที่อยู่ฝั่ง ฝั่ง หน้า
บุรพายะคำสามเมืองเหรอ คำล่ายุ้น
เขาเรียกว่า
ลายเฮืองโอเค
ต่อไปเป็นแถวหน้า
กล้องงามเลย โอเคก็กล้องอยู่ วิดีโออ่ะ
สเตพา แต่มันบอกว่ามันชื่อสเตฟาน
อ๋อมันตีนใช่ไหมคะ
สเตพา